ครับผมก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง แอนเอ็ม Family Channel ครับผมครับ มื้อนี้ก็ มาเอาฮังมิ้มครับพี่น้องครับ นี่ครับฮังมันอยู่ใน อุ้มไผ่หนามนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับพี่น้อง มันอยู่เลิกครับ เดี๋ยวไปจากนี้ก็ นี่แหละครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยว ต้องถางด้างเขาอีกหลายครับพี่น้อง มีดบ่ได้เอามาน้ำครับ เอามาแค่นี้ครับ เดี๋ยวอีกโดนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ สิเอาควนเข้าไปก่อนครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ นั่งแต่งอยู่ดีๆโดนเล่นงานแล้วครับ ออกมาเล่นงานแล้ว เดี๋ยวรอลมสงบนะครับผม เดี๋ยวเอาควนเข้าไปเล่นครับ ครับพี่น้องครับ ถางมา โดนเติบครับ เห็นหังแล้วครับ เมื่อยแอแล้วครับพี่น้องครับ ว่างหันออกมาว่างหันเอาควนล้นไปแล้วนี่ เริ่มสงบแล้วครับนี่ เดี๋ยว ถางต่อครับผมครับ เมื่อยขนาดครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากมาทางเขาโดนเติบครับ โอ้ เมื่อยเติบอยู่ครับ นี่ครับก็หังก็งามๆครับ เดี๋ยวผมขอ จุดควนใส่แป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ จุดควนครับ เป่าควันใส่จักหน่อยครับ เดี๋ยวลองเบิ่งฟัง งาค้อนน้ำด้วยครับ ว่ามีงาสอดออกไปทางจังใดแน่นะครับ อันนี้ก็ ขีบอก ข้างล่างนี่ก็ ต้องดูดีๆครับ อ้ายควัน ตอนตีเผิงคือบ่ได้ยังสีเนาะ ควันสุดยอดเลยครับพี่น้องครับควันดีขนาดครับ ก็ตัดค้อนนะครับ เดี๋ยวออกไปเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นยังไงครับพี่น้องครับ เจอกันครับ ครับพี่น้องครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ ผม ครับ หัวน้ำก็ ใส่ได้ครับ หัวน้ำ เอายากครับทั้งนี้ครับ พี่น้องครับ ผมมาเอายากครับ ว่า อยู่ในอุ้มไผ่หนามนะครับเมื่อยขนาดครับทั้งนี้ทั้งเดียวอยู่ ชั่วโมงหนึ่งครับ พี่น้องครับจังใดกะ เดี๋ยวผมพอไปอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ้งครับผมครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับผม <laughs> นี่ครับผมพี่น้องครับ ฮังที่ว่าครับ ฮังน้อยๆอยู่นะครับผม นี่ครับ กะคือสิถ่าจักอาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะครับ หรือว่า 2 อาทิตย์นี่ครับ จั่งสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าฮังมันน้อย มันอยู่โล่งนำนะครับ พี่น้องครับ แม่นอันนี้ก็คือสิบ่ทันเพิ่น แต่ว่ากลับบ้านไปว่างหั้นนี่ พรานเพิ่นโทรมานำครับว่า พ้อฮังมิ้มว่าซั่น จั่งใดก็ คันได้ไปเอาฮังนั่นก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม แต่ว่าคันบ่ได้ไปเอาก็คือสิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับผม ก็อย่าลืมติดตามช่องพ่อผมนะครับผม ช่องนี้แหละครับ แอนเอ็ม Family Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์นำเด้อครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ